สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ซินแสอนันต์ครับ พยากรณ์ดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศี ระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะเป็นการพยากรณ์ตามโครงสร้างของดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้า ถ้าท่านใดสนใจจะติดตามต่อเนื่องก็แนะนำให้ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ซินแสอนันต์แซ่ตั้ง ส่วนท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาส่วนตัวแบบสิบลัคนา ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะนัดหมาย โทรคุยกัน ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แต่ละราศีจะมีผลอย่างไร เชิญติดตามกันต่อไปได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ช่วงผ่านมา สองสาม เดือนนี้หลายคนที่บ่นกันมากเลยนะครับ มีทั้งบ่นทั้งสอบถามเข้ามา ว่าเอ๊ะ กรกฎทำไมดวงชะตายังไม่ดีเลย หลังจากที่ราหูย้ายไปแล้วเนี่ย เห็นอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าดวงชะตาจะเริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ในความรู้สึกหรือว่าความเป็นจริงเนี่ยหลายคนบอกว่า ดวงชะตายังไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นเลย นะครับ ซึ่งผลมันเป็นอย่างนี้ครับ เอ่อชาวกรกฎเนี่ยหลังจากที่ถูกพระราหูส่งผลมาเป็นเวลาสักราวๆสามปี นะครับ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรหลายๆอย่างมีปัญหารวมถึงบางคนก็จะมีเรื่องคดีความฟ้องร้องอะไรต่างๆ เข้ามานะครับ แต่พอพระราหูยกย้ายไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะเริ่มคลี่คลายแล้ว จากเรื่องร้ายๆที่มีผ่านเข้ามาตลอดช่วงเกือบสามปีเนี่ย ก็จะหมดไปแล้วก็จะเป็นช่วงของการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือว่าบางคนก็ ดวงชะตาก็จะเปลี่ยนแปลงกลับไปสู่ช่วงที่เป็นโชคดีของดวงชะตาเลย หลังจากนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่ง ผ่านมาเนี่ยดาว พุธไปส่งผลเสียกับชาวกรกฎมาค่อนข้างนานนะครับ ทำให้ดวงชะตาที่ดูเหมือนกำลังจะดีขึ้นกำลังจะดีขึ้นมันไม่ดีขึ้น นะบางคนก็จะมีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องคำพงคำพูดอะไรต่างๆ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าสูญหายบางคนเกิดอุบัติเหตุด้วยซ้ำนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา สำหรับหลังจากนี้ต่อไปนะครับในช่วงรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ย สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ดวงการงานนะครับดวงการงานเนี่ยหลายคนช่วงผ่านมาเนี่ยคิดอะไรไว้หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะคิดจะเริ่มทำหรือว่าจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรต่างๆเนี่ย ในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่า แนะนำว่าใครคิดอะไรไว้ก่อนหน้าเนี่ยแล้วคิดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยถ้าสะดวกหรือพร้อมสามารถที่จะเริ่มทำอะไรได้เลยในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับดวงการงานจะเริ่มเปิดแล้วหลังจากนี้เนี่ยใครคิดจะทำอะไรก็เรียกว่าเดินหน้าไปได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมก็พยายามทำตัวให้พร้อมที่สุดแล้วสามารถที่จะเดินหน้า เกี่ยวกับเรื่องงานที่ตัวเองคิดหรือเตรียมตัวอะไรต่างๆไว้ได้เลยนะครับส่วนโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆหลายคนมองหาเกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องงานอะไรต่างๆเนี่ย ในช่วงนี้ยังไม่มีนะครับโชคงานดีๆเนี่ยยังไม่มีคงต้องรอโอกาสรอเวลา สักพักหนึ่ง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย ก็จะเริ่มรู้สึกว่าดวงชะตาเนี่ยจะเริ่มมีไฟเกี่ยวกับในการทำงานเพิ่มมากขึ้นบางคนนี่แบบ มีไฟมากเลยคิดโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาได้เยอะมากเลย นะครับใคร กำลังมีไฟช่วงนี้ก็ลุยไปให้เต็มที่เลยนะครับมีแนวโน้มที่จะ ประสบความสำเร็จหลังจากนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎแย่มาหลายปีละ หลังจากเนี้ยจะเป็นช่วงที่เรียกว่าจะพลิกฟื้นชีวิตของตัวเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้ใครทำงานที่อยู่เบื้องหลังเป็นงานเบื้องหลังเป็นงาน support งานที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆ จะดีมากเลยนะครับใครทำงานเบื้องหลังช่วงเนี้ยการงานอะไรต่างๆจะดีมากเลยแล้วงานจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดี นะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าต้องมีความคิด คิดมากหรือว่าใช้ความคิดค่อนข้างมากนะครับหลายคนจะคิดมากเลยช่วงเนี้ยคิดนู่นคิดนี่คิดแทบทุกเรื่องเลยนะครับจะมีความคิดมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับก็ให้คิดให้น้อยลงจะได้ ความคิดที่ดีๆขึ้นนะครับแล้วก็หลายคน ตั้งแต่ช่วงเอ่อ เดือนหน้าเอ่อตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภา เป็นต้นไปจะมีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะครับสามารถที่จะเดินทางเดินทางไกลได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงการเงิน การเงินเนี่ยหลายคนติดขัดมา บางคนติดขัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับต้นปีผ่านมานึกว่าจะดีขึ้นบางคนก็อาจจะดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ กลับไปไม่ค่อยดีหรือว่าแย่ลงนะครับในช่วงที่ผ่านมา ช่วงรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยดวงการเงินจะดีขึ้นนะครับดวงการเงินจะดีขึ้นจะคลี่คลายไอ้ที่มีเรื่องราวเสียเงินเสียทองต้องจ่ายเยอะอะไรต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปแล้วก็จะมีรายได้ใหม่เข้ามา มีเกณฑ์ของเรียกว่าเงินเงินทองทองเข้ามาแต่ส่วนใหญ่รายได้เกี่ยวกับจะมาจากหน้าที่การงานโดยตรงนะครับต้องทำงานถึงจะได้ดวงเสี่ยงโชค อะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีกรกฎตอนนี้ดวงเสี่ยงโชค ต่างๆยังไม่มีก็คือรายได้ก็มาจาก เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานโดยตรงนะครับแต่ว่าการเงินนี่ก็ถือว่ากำลังจะคลี่คลายแล้วล่ะช่วงนี้ก็ น่าจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับใครที่ติดปัญหาอยู่ก็ให้สบายใจได้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นหลังจากนี้นะครับ ส่วนเรื่องความรัก ความรักหลายคนที่มีปัญหาบางคนถูกเท หรือว่าผิดหวัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องความรักบางคนก็มีปากมีเสียงกันไม่พูดไม่คุยกันมาเป็นพักใหญ่ละนะครับ เรื่องความรักนี้จะคลี่คลายดีขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ความรักจะคลี่คลายดีขึ้นใครที่มีปัญหาก็จะหันหน้ากลับมาเข้ามาคุยกันแล้วก็สร้างมาสร้างความเข้าใจกันได้ดี นะครับ เอ่อความสัมพันธ์เกี่ยวกับด้านความรักเนี่ย ดัง ในช่วงรอบของการพยากรณ์หนึ่งเดือนจากนี้ไปเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะพบเจอใครสักคนที่น่าสนใจหรือเขาเข้ามาสนใจเรานะครับใครเข้ามาช่วงนี้มองได้คุยได้นะครับสามารถ พูดคุยไว้ศึกษา กันได้ในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับดวงความรักถือว่ามีโอกาส ส่วนเรื่องสุขภาพชาวราศีกรกฎช่วงนี้ให้ระวังใครที่มีอาการของโรคหัวใจอยู่หรือว่าเป็นโรคหัวใจให้ระวังอาการของโรคหัวใจนะครับช่วงนี้จะไม่ค่อยดี มีมีเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเข้ามานะครับใครที่มีอาการอยู่แล้ว ตรวจเช็คให้ดีหรือว่าทานยาให้สม่ำเสมอจะได้ไม่ไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียนะครับยังมีเกณฑ์อยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงหลังจากนี้ไปนะใคร มีญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลท่านให้ดีๆนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าถ้าไงก็ฝากชาวกรกฎกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ